มาเลย
เพลงนี้ชื่อว่า Move Like Jagger ของ Maroon ไฟว์ featuring Christina Aguilera
เอออ่ะเด็กๆ โซ่เพลงนี้ของใคร
ของเนสครับ
ของเนส เพราะว่า
เคยเห็นเนสร้องเพลงสไตล์นี้ครับวีคต่าง
อันนี้เขามีข้อมูลเจาะลึกส่วนตัว
ใช่ครับ
พี่ไอซ์เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพลงมันสนุกครับ แล้วก็สองคนนี้ก็คงทำไม่ได้ถ้าสนุกอะไร
เนสนะครับ เนสว่าเป็นเพลงของใครครับ
คะ
เนสว่าเป็นเพลงของใครเลือกไว้ครับ
เพลงของเนสนี่แหละค่ะ
แล้วเพลง Move Like Jagger นะครับ ก็เป็นเพลงที่เนสเลือกไว้สำหรับสัปดาห์นี้ครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้อะเนส
อ่าเนสเป็นคนชอบร้องเพลงผู้ชายนะคะ แต่ว่าในเพลงนี้นี่ มัน
เพลงนี้นี่
ในเพลงนี้ คนขอนแก่นค่ะ ในในเพลงนี้มันก็จะมีมีความเป็นผู้หญิงโชว์มาอยู่ค่ะ มันจะได้โชว์สองอย่างทั้งเรื่องเต้นเรื่องร้องมันก็สามารถโชว์
ต่อไป เพลงที่ หก ครับมาเลยครับ ดูหน้าเธอครับดูหน้าเธอ
จับพิรุธ เก่งมากทุกคน
พี่เนสค่ะ
โอ้โหเพลงเพราะมาก
ใครเอ่ยใครเอ่ย
ใครล่ะ
ใครล่ะ
พลังเสียงอย่างนี้โซ่หรือเปล่าคะ
มาตจันแห่งรัก
อันนี้ power เพลงนี้ยังไม่ติ้งว่าไงครับ
โซ่ค่ะ
โซ่ยังยืนยันคอนเซ็ปต์เดิม
พูดเล่น
เพราะว่าโซ่เขาสามารถเซอร์ไพรส์เราได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะไอ้ปากห้อยของเขาสามารถเก็บลมได้เยอะๆปล่อยเสียงลมได้ง่าย
อ้าวโซ่ใช่เพลงของโซ่หรือเปล่า
ไม่ครับ
แล้วโซ่คิดว่าเพลงของใครครับ
ของเนสครับ
ของเนสเพราะว่าอะไรครับ
ผมว่าเมื่อกี้เนสเลือกเพลงเร็วไปแล้วครับสากล
นี่มีเหตุผล
แล้วก็แบบ อีกเพลงน่าจะเป็นเพลงไทยที่ มีพลังครับ เพราะว่าเนทเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะ
ไม่ก็บอกดิว่าคนมีความรัก
ไบร์ทนะครับ คิดว่าใครครับ
พี่ไอมา
ไอเพราะ
เสียง เสียงลมๆอย่างนี้มันก็น่าจะเป็นพี่ไออะไรพี่ไอก็ ก็คล้ายๆไอตอนร้องกับพี่เคแหละครับแปลว่าเสียง
แต่เสียงแต่พูดถึงเสียงลมๆเคเขาจะชัดกว่านะลมเขาจะ
ไม่ใช่ อันนั้นมากลิ่นมา
เนส
คะ
ใครคะเลือกเพลงนี้
เนสนี่แหละค่ะ
และเพลงมหัศจรรย์แห่งรักนะครับของคุณโต๊งเหน่งและเก้าอมรดิตก็เป็นของเนส วี เจ็ด ในสัปดาห์นี้ครับ
เน้นเรื่องนี้เพราะเพลงนี้เพราะว่า
อะไรนะคะ
เรื่องเพลงนี้เพราะว่า
ต้องกระจายค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เนสได้เข้ามาอยู่ในที่นี้ แล้วได้มาเจอกับเพื่อน ยี่สิบสี่ คน และได้มาเรียนกับคุณครูทุกคนที่มีความสามารถ และได้มาเจอคนที่รักเนสเต็มทันเดอร์โดมมันเป็นสิ่งที่หาไม่ได้จากที่ไหนค่ะ นอกจาก เอ เอฟ เก้า ค่ะ